วันคืนล่วงไปล่วงไป เวลา ที่ นับได้ ด้วยนาฬิกา เวลาในความรู้สึก ไม่ค่อย จะตรงกัน เข้ามาปฏิบัติธรรม วันแรกสองวันแรก วันหนึ่งกับคืนหนึ่งนะยาวมาก พอถึงวันพุธวันพฤหัส วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง เร็วขึ้นเยอะ วันนี้ก็วันสุดท้าย ต้องตั้งอกตั้งใจ ใช้เวลา ให้เป็นประโยชน์มากที่สุด อย่าให้ ลมหายใจ เข้าลมหายใจออก ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง เราแก่ลง พุทธองค์ เราถึงการ สะสม คุณงามความดี และการสะสม บาปกรรม ว่าเหมือนน้ำ ที่ หยดลงไปในตุ่ม ทีละหยดทีละหยด แต่ละหยดดู น้อยนิดเดียว แต่เวลาผ่านไป ทีละนิดทีละนิด ทีละหยดทีละหยด ทำให้ตุ่มเต็มได้การทำความเพียร ละบาป บำเพ็ญกุศล ก็ทีละหยดทีละหยด ในความภาคเพียรพยายาม ในการชนะ กิเลส ในการพัฒนา สิ่งดีงามในชีวิตเรา ไม่เคย ไร้ผล ทีละเล็กทีละน้อย มันก็ค่อยๆสะสม ไม่เคยหายไปไหน ในการภาวนา เราจงเริ่มต้นด้วยความ หวังดี ต่อตัวเอง ต้องการให้ตัวเอง มีความสุข เราเกิดเป็นมนุษย์ แล้ว เราเป็นพุทธศาสนิกชนแล้ว เราก็ควรจะได้รับความสุข เราต้องทำความเข้าใจ ต้องมีสัมมาทิฏฐิ ในเรื่องความสุขที่ต้องการ ไม่ใช่ว่าขอให้ข้าพเจ้ามี ความสุข ที่เกิดจากการสัมผัส ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ใช่การปรารถนาความสุขทางเนื้อหนัง เราต้องการความสุข <coughs> ที่ว่า <coughs> ที่ปราศจากโทษ พ้นจากข้อบกพร่อง เราต้องการความสุข ซึ่งเกิดจากจิตใจ ที่เป็นอิสระจากกิเลส นิวรณ์ เกิดขึ้นแล้ว เรายังไม่ เห็นโทษของกิเลส ยังไม่เห็นโทษของนิวรณ์ ความสุข ที่เกิดขึ้นในชีวิตเรานะ จากคุณภาพต่ำ จะเกิดขึ้นแบบกระท่อนกระแทน ไม่สม่ำเสมอ น่าจะเป็นความสุขที่ทำให้ เราอ่อนแอ พุทธองค์ ทรงเปรียบเทียบนิวรณ์ ด้วยความทุกข์ต่างๆ ความทุกข์ของการเป็นหนี้สิน ความทุกข์ ของคนเป็นไข้ ความทุกข์ของคนติดคุก ความทุกข์ของ ผู้เป็นทาส ความทุกข์ของผู้ที่ หลงทางในที่อัตคัดกันดาร เมื่อเราสำนึก รู้ตัวอยู่ในปัจจุบัน ว่าจิตได้ พ้นจากนิวรณ์ <coughs> ก็มีความสุข ไม่ใช่ความสุขเพราะได้อะไรสักอย่าง <coughs> แต่ความ <coughs> ได้เป็นความสุข เมื่อเห็นว่าสิ่งที่ เคยก่อให้เกิดทุกข์ในใจ <coughs> หาย <coughs> หายไปแล้ว เหมือนคนที่ พ้นจากการเป็น หนี้สิน หายจาก ความเป็นไข้ ออกจาก คุกพ้นจากความเป็นทาส เหมือนผู้ที่เจอทาง กลับบ้านได้แล้ว เรา แผ่เมตตา ให้ตัวเอง ขอให้ข้าพเจ้าได้ มีความสุขความสุขเถิด ความสุข ของจิตใจ ที่ ไม่ถูกกิเลสบีบคั้น ความสุขของจิตใจ ที่เต็มไปด้วยสติ สัมปชัญญะ จิตที่ผ่องใส เบิกบาน จิตที่ควรแก่งาน คือการพัฒนาปัญญา เรามีสิทธิ์มีศักยภาพ ที่จะสัมผัสความสุขเช่นนี้ได้ทุกคน เราต้องเชื่อมั่นว่า มรรคผลนิพพานมีจริง ความก้าวหน้าในธรรม มีจริง และมีจริงสำหรับเรา ผู้ที่ ได้ความสุข จากการไม่มีกิเลส รู้จักบริหารจิตใจ ไม่ให้กิเลสครอบงำ คิดอะไรพูดอะไรทำอะไรเนี่ย เป็นประโยชน์หมดเลย ผู้ที่ ฝึกจิต เป็นแล้ว เป็นประโยชน์ ต่อครอบครัว อย่างยิ่ง เป็นประโยชน์ต่อชุมชน เป็นประโยชน์ต่อสังคม เพราะจิตใจ ที่ ปราศจากนิวรณ์ หรือว่าไม่เป็น ทาสไม่เป็นขี้ทาสของกิเลส รู้สึกพอ เข้าใจคำว่าพอเข้าใจคำว่าพอดี รู้สึกว่าจิตใจไม่มีอะไรขาดไม่มีอะไรเกิน จิตใจของผู้นั้น จะมีความปรารถนา สร้างสิ่งดีงาม มีความ พอใจในการให้ กับ ทุกคนที่เกี่ยวข้อง ทุกคนที่อยู่รอบข้าง การเห็นแก่ ตัวจิต เห็นแก่ตัวชีวิต ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดี ขอให้ ข้าพเจ้ามีความสุข เพื่อข้าพเจ้าจะได้ให้ความสุขเยอะแยะ ขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญา เข้าใจตัวเอง เพื่อข้าพเจ้า จะได้เข้าใจคนอื่น และสร้างประโยชน์ กับคนอื่น ได้ดี ทุกสิ่งทุกอย่างที่ เป็นแก่นเป็นสารเป็นสาระ มีความหมาย เกิดจากการ เจริญด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญา เราจึงแผ่เมตตา ต่อตัวเองขอให้ข้าพเจ้าเจริญในศีล ขอให้ข้าพเจ้าเจริญในสมาธิ ขอให้ข้าพเจ้าเจริญด้วยปัญญา เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข ของสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ตลอดกาลนาน เรา เราจึงให้ความสำคัญ ให้ความเคารพ ต่อทุกลมหายใจเข้า ทุกลมหายใจออก เราเป็นผู้มีบุญ ที่ได้ มีโอกาส พัฒนา ชีวิตของตน ศึกษาเรียนรู้ สร้างสัมมาทิฏฐิ ในเรื่องศีล เรื่องสมาธิ เรื่องปัญญา เป็นผู้มีบุญ ที่สามารถ พลิกตัว จากสิ่งแวดล้อม ที่คุ้นเคย วางความรับผิดชอบทางโลกชั่วคราว เพื่อ ปฏิบัติ ตามหลักศีลสมาธิปัญญา ทุกเวลานาที มี ความหมายทั้งนั้น ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก